นี่การ สร้างวัด การสร้างวัด วัดภายนอกก็คือวัตถุ วัดภายใน ก็คือข้อวัดปฏิบัติ ของด้านจิตตภาวนา คือทานวัตร ศีลวัตร สมาธิวัตร ปัญญาวัตร องค์ประกอบภายนอกในการสร้างวัด ก็มีอิฐหินปูนทราย เหล็กหลาหน้าไม้ อันนี้เป็นของสมมุติหรอก จะสร้างให้สวยให้งามขนาดไหนมันก็เป็นของเกิดของดับของเขาอยู่เช่นนั้น ส่วนวัดภายใน ทานวัตร คือการให้ทาน ศีลวัตร คือการรักษาศีลเป็นกิจวัตร สมาธิวัตร คือการเจริญสมาธิให้จิตใจแน่วแน่เป็นวัตรเป็นประจำ ปัญญาวัตร คือการเจริญปัญญา รู้รอบในกองสังขาร พิจารณารูปธรรมนามธรรม ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ทนได้ยาก เกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง แตกดับในที่สุด อันนี้เรียกว่าปัญญาวัตร นี่วัดภายใน องค์ประกอบที่จะฝึกวัดภายในก็คือมีกายวาจาใจ นี่สร้างวัดภายในนี่มีความแข็งแรงคงทน ไม่สูญหายอันตรธานไปที่ใด นี่คือทานวัตร ศีลวัตร สติวัตร สมาธิวัตร ปัญญาวัตร ส่วนวัดภายนอก ก็คือข้อวัดปฏิบัติ ธุดงควัตรสิบสาม ขันธวัตรสิบสี่ อย่างที่เคยอธิบายมาแล้วทุกวันทุกวันทุกครั้ง กวาดตาดทุสลา เช็ดพระประธาน เก็บใบไม้ใบหญ้า บริเวณวัดวาอารามให้สะอาดสะอ้าน นี่เป็นวัดภายนอก ส่วนวัดที่หมายสมมุติ ตามสมมุติเป็นวัดก็คือประกอบไปด้วย ศาสนสถาน ศาสนวัตถุ มีกุฏิวิหาร ศาลาเจดีย์หอฉันโรงครัวเหล่านี้เป็นต้น พระประธานเหล่านี้เรียกว่าศาสนวัตถุ ศาลาเหล่านี้เรียกว่าศาสนสถาน บุคคลที่ปฏิบัติ ตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าศาสนาบุคคล ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าศาสนธรรม นี่เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง จิตใจให้มี ศาสนธรรม สร้างพื้นที่ว่างเปล่าให้มีศาสนสถานให้มีศาสนวัตถุ สร้างจิตใจของตนเองขึ้นมาให้เป็นศาสนบุคคลในพระพุทธศาสนา ด้วยข้อวัดปฏิบัติ คือทานวัตรศีลวัตรสมาธิวัตรปัญญาวัตรดังที่กล่าวมาแล้วนั้น นี่ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ เพราะนั้นต้องให้มีความละเอียด ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเวลาลูกศิษย์อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็เปรียบเสมือนมีดที่อยู่ใกล้หิน ถ้าไม่ลับมันก็ไม่คม ถ้าครูบาอาจารย์ไม่ฝึกไม่หัดไม่ทุบไม่ตี สติปัญญาพวกเราก็จะไม่ คม ไม่แคล่วไม่แก่กล้าสามารถไม่คล่องแคล่วมันก็จะทื่ออยู่เช่นนั้น นี่ให้พากันเข้าใจหลักของการปฏิบัติต้องมีความละเอียดละออมีความละเมียดละไม อย่าเผลอสติ จะหยิบจะจับอะไรให้ระแวดระวัง เดี๋ยวมันแตกมันหักมาครูบาอาจารย์ท่านก็เดิน ตรวจวัดทุกวันทุกกระเบียดนิ้ว เห็นอะไรขาดตกบกพร่องเห็นอะไรเป็นซากปรักหักพังท่านก็ต้องถามต้องไถ่ ถ้าผู้ใดทำผิดก็ยอมรับผิดอันนั้นเป็นหนทางของนักปราชญ์ ผู้ใดทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดอันนั้นน่ะเป็นคนพาล เพราะฉะนั้นนี่ให้เข้าใจหลักของการปฏิบัติ หลักของการอยู่รวมกันหลายๆคนเป็นหมู่เป็นคณะ ไม่ว่าพระว่าเณรไม่ว่าเถรว่าชีไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกา ความสามัคคีนี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่อยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะ แตกสานโมไปไม่ได้ ฉะนั้นท่านจึงให้มีข้อวัดปฏิบัติให้มีพระธรรมพระวินัย เป็นขอบเป็นเขตเป็นหลักของการประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าเป็นรั้วกั้นของจิตใจ ถ้าหากขาดหลักของจิตใจคือหลักธรรมไปแล้ว การรู้สึกนึกคิดการพูดการกระทำทางอากัปกิริยาภายนอกแห่งกาย มันก็จะไม่มีขอบมีเขตมันก็จะทำอะไรเลื่อยเปื่อยเลื่อยเฉยแฉะ หาความเป็นอรรถเป็นธรรมไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเอาธรรมเป็นหลักใจ หลักใจก็คือหลักธรรมการดำเนินวิถีของจิตมันก็จะมุ่งตรงต่อความพ้นทุกข์ในที่สุด ความละเอียด ก็เกิดขึ้นจากความตั้งใจการมีสตินั่นเอง ความระแวดระวังก็เกิดขึ้นจากการมีสติการ มีความจงใจจริงใจ ในการกระทำกิจการงานนั้นๆนั่นเอง ความมุ่งมั่นตั้งใจก็เกิดจากสัจจะ คือความจงใจจริงใจที่จะทำว่าจะทำต้องทำว่าจะไปต้องไป ว่าจะเดินจงกรมก็ต้องเดินว่าจะนั่งสมาธิก็ต้องนั่ง ว่าจะทำกิจการงานอันใดให้มันสำเร็จก็ต้องทำให้สำเร็จ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตัวเองตั้งเจตนารมณ์ไว้แล้วนั้น นี่เรียกว่าสัจจะบารมีนี่เรียกว่าสติบารมี สร้างขึ้นมาให้มันเป็นให้มันเกิดในตนของตน ไม่ต้องไปอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกก็คือกายวาจาใจของพวกเรา ฉะนั้นให้พากันเข้าใจการอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะ ไม่ว่าพระไม่ว่าเณรไม่ว่าเถรชีอุบาสกอุบาสิกา ให้มีความสมัครสมานสามัคคีกัน เป็นใหญ่ ทำอะไรก็ให้ความร่วมมือกัน ว่าตาถูสลาทำข้อวัด เราเป็นลูกศิษย์ตถาคตด้วยกันเราเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ในสำนักเดียวกัน ให้ตระหนักถึงความสำคัญ ใน จุดประสงค์ แห่งการปฏิบัติธรรมคือความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันถึงจะเรียกว่าเอโกธัมโม ธรรมอันเดียวกัน ถ้ามันเป็นธรรมอันเดียวกันแล้วเป็นหนึ่งไม่มีสองไม่มีทางแยกออกจากกันได้ ผู้ที่ภาวนามันก็เข้าใจหัวอกครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็เข้าใจหัวอกลูกศิษย์ต่างคนต่างเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกัน นี้จึงเรียกว่าเอโกธัมโม หัวอกเดียวกันในที่นี้ต้องเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมด้วยนั่นฟังสิ ถ้าไม่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างนึกต่างคนต่างทำก็แตกสานาโมกันไป ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเหมือนเดิม ต่างคนต่างความคิดไม่มีธรรมมีวินัยเป็นขอบเขต ฆ่ากันตายเลยถ้าเป็นลักษณะนั้น นี่จึงเรียกว่าศาสนธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงเป็นองค์ประกอบในศาสนาของพระพุทธเจ้า มีศาสนธรรม ศาสนาบุคคลศาสนาสถานศาสนาวัตถุ รวมกันแล้วจึงเรียกว่าพระพุทธศาสนา นี่เพราะฉะนั้นให้พวกเราเข้าใจ การอยู่รวมกันถ้าเราไม่เข้าใจซึ่งกันและกันไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ ไม่เข้าใจพระธรรมพระวินัย มันก็อยู่ด้วยกันยาก ทหารตำรวจเขาอยู่ด้วยกันเขาก็มีกฎมีระเบียบของเขาเช่นเดียวกัน ข้าราชการครูทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจทุกองค์กรทุกหน่วยงาน อยู่ร่วมกันย่อมมีข้อปฏิบัติเพื่อให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อการประพฤติปฏิบัตินั้นจะบรรลุวัตถุประสงค์ ตามเป้าหมายที่พวกเราได้ตั้งไว้ อันนี้เหมือนกัน วัตถุประสงค์ของนักบวชผู้ที่สละเย้าเรือนออกมาบวชก็คือความพ้นทุกข์ ก่อนจะพ้นทุกข์ได้ก่อนจะทำความสงบจิตสงบใจได้ก่อนจะเจริญ ปัญญาเมตตาได้ มันก็ต้องไปจากความสามัคคีมันก็ต้องไปจากความสงบมันก็ต้องไปจากความเป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็ต้องไปจากข้อวัดปฏิบัติที่หยาบๆเป็นต้นไป กวาดตาถูศาลายังไม่สะอาดอย่าเพิ่งไปพูดถึงมรรคผลนิพพาน ญาติโยมมาวัดถ้ายังพากันส่งเสียงดังอยู่ อย่าเพิ่งไปพูดถึงสวรรค์พรหมโลกมรรคผลนิพพาน ญาติโยมมาวัดไม่รู้จักล้างถ้วยล้างชามไม่รู้จักช่วยครูบาอาจารย์กวาดตาด หอบใบไม้ใบหญ้า พิจารณาหญ้าวัชพืชที่เกิดขึ้นในวัด ไม่รู้จักถอนหญ้า หรือเป็นคนสวน อย่าเพิ่งไปเทศสอนเรื่องมรรคผลนิพพานกันเอาของหยาบๆนี่ซะก่อน ตราบใดที่ข้ามของหยาบๆไปไม่ได้ไม่มีทางที่จะไปสู่ความละเอียดได้ นี่เพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจ จึงเน้นย้ำเรื่องข้อวัดปฏิบัติเป็นอย่างมาก ความสะอาดความเป็นระเบียบความเรียบร้อยความสงบนี่เป็นเอกลักษณ์ของพระกรรมฐานเรา สอนกันสืบสืบมาตั้งแต่ พระพุทธเจ้ามาสู่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นมาสู่องค์หลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศเทศนังสี มาสู่องค์หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโนมาสู่องค์หลวงปู่บุญจันทร์เรา มาสู่องค์หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมมาสู่ องค์หลวงปู่จันเรียนคุณาวโลมาสู่องค์หลวงพ่อทุย มาสู่องค์หลวงตาสมหมายเราในปัจจุบัน นี่คำว่าสืบทอด พระพุทธศาสนาสืบทอดปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติก็คือสืบทอดกายวาจาใจเจ้าของให้มีความ มุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติให้ตรงตามข้อวัดปฏิบัตินั่นแหละนี่คือสืบทอดพระพุทธศาสนา นี่ให้พากันเข้าใจอย่างนั้น ฝาก ไว้ให้พวกเราเป็นข้ออรรถข้อธรรมก่อนฉันวันนี้ ให้พากันตั้งใจ เอาละทีนี้พอเอวัง